สวัสดีจ้าแมวน้อย เนื่องจากเธอเป็นแมวที่น่ารักมาตลอดทั้งปี วันนี้ฉันจะให้พรวิเศษในการแปลงร่างเป็นมนุษย์ เธอจะเอาไหมล่ะ เอาสิเอา งั้นเตรียมตัวรับพรดีๆนะจ๊ะ เอาหันหลังแล้วก็เดินตรงไปเลย แล้วร่างของเธอจะกลายเป็นมนุษย์ โชคดีนะจ๊ะ เอ๊ะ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 เหมียวกลายเป็นมนุษย์จริง ๆ ด้วย อย่าเพิ่งดีใจไปสิจ๊ะ การแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว อย่าแพ้นะจ๊ะ ถ้าเธอแพ้เมื่อไหร่เนี่ย เธอจะกลายร่างเป็นแมวทันทีเลย สู้ๆนะจ๊ะ
3, 2, 1.
เอ๊ะ การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้ว ฝันไปเถอะ เหมียวต้องชนะเท่านั้น ฮึบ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 ถ้าเหมียวชนะเมื่อไหร่นะ เหมียวจะได้เป็นเพื่อนเล่นให้กับเจ้านายตลอดทั้งปีเลยโอ้โหอันนี้เป็นจรวดนี่นะ
ฝันไปเถอะเธอว่าไหมว่าคนนั้นหน้าตาแปลกๆนะ
สูงจัง เหมียวรู้สึกกลัวแล้วนะเนี่ย แต่ว่าเหมียวจะพยายามเพื่อเจ้านายนะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster ไขผ่าเหมียว โอ้โหเหมียวเราโดนผ่าซะแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ซีก็มาทำการเล่นเกมวิ่งแข่งสุดฮานั่นเองค่ะ ดูนะคะ ตอนนี้ โอ้โหหน้าทีมไปแล้ว วันนี้นะคะเหมียวซังของเราก็ได้กลายร่างเป็นมนุษย์แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยกำลังทำการแข่งขันอย่างเมามัน ดูสิคะ อย่าตามมันนะ ฉันจะต้องเหยียบหัวเธอ เร็วเข้า อย่าแซงเหมียวสิ เหมียวจริงจังนะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้นะคะเหมียวซังของเราเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่เลยนะคะ โอ้โห ดูสิคะ ด่านแต่ละด่านเนี่ยมีการไต่หน้าผาด้วยวุบวุบโอ้ยไม่รู้นะคะเนี่ยว่าเหมียวซังของเราจะชนะหรือเปล่าอุ้ยมาเป็นกำลังใจให้เหมียวซังกันเลยดีกว่านะคะ โอ้โห เหมียวกำลังนำแล้ว เหมียวจะต้องชนะ
ฝันไปเถอะไอ้หนูฉันจะใส่ item ใส่เธอ นี่แน่ เป็นไงล่ะอยู่ชะงักเลยเฮ้อ
ใครเนี่ย ใครมาทำอะไรเหมียวนี่แน่ นี่แน่หุยตอนนี้นะคะเราโดนนำไปเรียบร้อยแล้วค่ะหุยหุยพี่ซีไม่แน่ใจว่าจะชนะหรือเปล่า ไม่รู้หุยและแล้วนะคะ เราก็เข้าหลังเขาค่ะ ทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้เนี่ย เหมียวขอถอดหมวกแป๊บหนึ่งนะแฮ่ เหมียวแค่แพ้แค่ตาเดียวเองนะเนี่ย นี่เหมียวกลายร่างเป็นแมวแล้วเหรอ โอ้โห ตอนนี้นะคะ ในเกมนี้นะคะเราก็สามารถที่จะซื้อไอเทมต่างๆ ได้มากมายเลย ซึ่งต้องขอบอกก่อนนะคะว่าในเกมนี้เนี่ยพี่ซีได้เล่นมาสักพักหนึ่งก่อนหน้าที่จะมา cast ให้น้องๆดูไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มีเงินเก็บมากพอสมควร ดูสิคะ ในตอนแรกที่เราเล่นเกมเลยเนี่ยร่างกายของเรานะคะ จะไม่ได้สวยสดงดงามอย่างนี้นะคะ เราจะต้องทำการเก็บเงินไปเรื่อยๆค่ะ จากการสะสมเงินในการแข่งขันแต่ละครั้งนั่นเอง หัวเป็นแมวแล้ว ถ้าแพ้อีกเนี่ย ร่างกายเหมียวจะเปลี่ยนไหมเนี่ย เหมียวบอกตามตรงนะจ๊ะ ว่าขอให้เธอโชคดีจ้าเฮ้ อะไรกัน พูดไม่ทันขาดคำเนื้อหายไปเลย ตอนนี้นะคะเหมียวซังของเราก็ได้เป็นแมวมีแต่กระดูกแล้วนะคะเนี่ยอะไรกัน ต่อไปเนี่ยเหมียวจะต้องชนะนะเนี่ยไม่อย่างนั้นน่ะกลายเป็นแมวกระสือมีแต่หัวรอยได้แน่เลยโอเคการแข่งขันกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะโอ้โหสังเกตคนข้างหลังค่ะ พยายาม <laughs> เบียดเสียดกันเหลือเกิน เหมียวไม่ยอมหรอกโอ้ยเหมียวซังสู้เขานะ ตอนนี้นะคะโอ้ยใครผ่ามา โอ้ยตอนนี้พี่ซีนอนสลบเหมือบเลยโอ้เพื่อนสู้ๆนะคะ
พวกนายรอฉันก่อนซิ
โอ้ยโอ้ย ทำไมอุปสรรคมันเยอะอย่างนี้เนี่ยโอเคเก็บกล่องแดงก่อนกล่องแดงอันนี้นะคะมันก็จะมี item ซ่อนอยู่โอ้ยใครไม่รู้นะคะใส่ item ใส่พี่ซีเรียบร้อยพี่ซีจะต้องทำการปล่อย item ค่ะเพื่อทำการให้คนข้างหน้าหรือว่าคนข้างหลังของเรานะคะติดกับดักนั่นเองโอ้ยดูสิใครตกลงมานี่ติดเทอร์โบ ไปเลยวู้ฮู้ตอนนี้นะคะเหมียวซังของเราก็ติดเทอร์โบเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามาสะดุดกับอะไรเนี่ยซากกระบองเพชรหรือว่าซากปะการัง โอ้โหเก็บ item ได้แล้วค่ะโอเคไปก่อนนะคะตอนนี้เราน่าจะนำอยู่ตอนนี้เราไปที่3แล้วค่ะไม่รู้ว่าใครที่2ที่1ทำไมไวอย่างนี้นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วฮึบฮึบฮึบอย่าตามฉันมาสิ ไม่ได้นะเหมียวจะต้องชนะโอ้ยเมื่อกี้นี้เราพลาดกล่องแดงนี่ไงที่1อยู่นี่ใช่ไหมโอเคค่อยๆโดดค่อยๆโดดโอ้ยสูสีสูสีที่2แล้วที่3ที่2อู้ตอนนี้นะคะเป็นที่2แล้วโอ้ยเจอ item เข้าไปค่ะตาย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 งานนี้พี่ซีจะไม่ยอมแพ้ พี่คะขอให้พี่โชคดีนะคะหนูไปก่อนโอ้ยติดอะไรไม่รู้ใครใส่ item ค่ะโอ้ยแล้วนะคะเราก็ได้ที่3ค่ะโอ้โห ก็ยังดีนะคะที่ยังติด1ใน3ค่ะ เจ้านายจ๋าเหมียวได้ที่3นะ เมื่อไหร่เหมียวจะได้ครองแชมป์สำหรับ map นี้นะคะมันก็มีวิธีการเล่นให้เราเลือกเล่นแบบหลายแบบเลยนะคะอย่างตานี้เนี่ยที่พี่ซีเล่นนะคะมันก็เป็นการแข่งขันแบบทีมนั่นเองเดี๋ยวเรามารอลุ้นคะแนนกันนะคะว่าพี่ซีเนี่ยจะได้ลำดับที่เท่าไหร่โอ้โหสีแดงค่ะมีพี่ซีเข้าเส้นชัยเร็วอยู่คนเดียว เจ้านายเหมียวขอโทษเหมียวไม่เป็นไรนะจ๊ะอย่างน้อยเนี่ยเธอก็พยายามที่สุดแล้วสังเกตจากสีนะคะนี่สีแดงเรานิดเดียวเลยโอเคไม่เป็นไรมาแก้ตัวใหม่นะเหมียวสู้ๆสู้เขา เหมียวจะไม่ยอมแพ้โอ้วิ่งตามเหมียวทำไมเนี่ย
พวกเราไม่ได้วิ่งตามเหมียวนะแต่เราจะแซงเหมียวนะเอาละพวกเราช่วยกันดึงขาแมวตัวนั้น
<laughs> ตอนนี้เรานำอยู่นะคะโอ้ยใครพา โชคดีพอสมควรฮึบ โอ้ยสั่นดิกๆเลย ไปต่อไปต่อไปต่อเหมียวเร็วๆเข้า ฮะเหมียวก็วิ่งเร็วอยู่นะเนี่ย ทุกคนไวมากเลยอุ้ยไวจริงค่ะดูสิคะได้เทอร์โบกันทั้งสองคน เหมียวว่าตานี้เนี่ยได้ที่โหลแน่เลยโอ้ยตอนนี้นะคะเราได้ที่3ที่4ที่3ที่4นี่พี่ซีต้องทำการปล่อยเลยปล่อยเลยนะคะได้มาปุ๊บนะคะพี่ซีชอบปล่อยเลยค่ะเพราะว่าบางทีนะคะคนที่ตามมาข้างหลังเนี่ยเขาก็กระโดดมาปุ๊บโดนกับดักของเราปั๊บ ตอนนี้ได้ที่2แล้ว เกมนี้นะคะบางทีแล้วเนี่ยเราต้องใช้หลักจิตวิทยาด้วยนะในการปล่อยไอเทม ต่างๆนั่นเองเพราะว่าบางทีเราอาจจะชนะได้นี่โชคดีพอสมควรที่มีเกาะ <laughs> ดีจังเลยโอ้ยเหมียวเก็บเกราะให้ได้นะคะเกราะเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดเรามีเกราะนะคะเราก็จะสามารถรอดพ้นจากภัยอันตรายที่เพื่อนๆยัดเยียดให้เราได้ฮึบฮึบฮึบ โอเคเหมียวสู้ๆฉันเชียร์เธออยู่นะเนี่ย ไม่ได้แล้วโดนกับดักโอ้ยโดนกับดักทีนึงนะคะ อันดับเนี่ยมาเป็นที่4แล้ว เจ้านายจ๋าเหมียวจะไม่ไหวแล้วขาเหมียวรู้สึกอ่อนแรงดูสิไม่มีเนื้อเลยสักกระติดมีแต่กระดูกล้วนๆเลยโอ้โหเหมียวซังสู้ๆนะจ๊ะ อุ้ยเหมียวนี่เธอพาคนอื่นแล้วเนี่ยอ่ะใช่แล้วแหละยาฮู โอ้โหเหมียวซังเดี๋ยวฉันจะรอลุ้นนะว่าเธอได้ที่เท่าไหร่น่ะ เหมียวน่าจะได้อันดับดีอยู่แหละยาฮู เหมียวเก่งไหมทุกคนโอ้โหเหมียวอย่าพึ่งวิ่งฉันตาลาย เจ้านายจ๋าเหมียวคิดถึงเจ้านายจังเลยถ้าเจ้านายมาอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราคงจะได้มาวิ่งแข่งกันเนาะโอ้โหตอนนี้นะคะเราก็ได้อันดับที่3นั่นเองค่ะโอ้โห สนุกสนานพาเพลินนะคะเนี่ยเอาล่ะมาดูกันนะคะว่าแมปต่อไปจะเป็นแมปอะไร ต่อไปเนี่ยเหมียวหวังว่าเหมียวจะได้ที่1นะถ้าไม่ได้ที่1แล้วก็แย่แน่เลยเหมียวฉันก็ว่าเธอควรจะพอใจในสิ่งที่เธอทำได้นะเธอพยายามเต็มที่หรือยังล่ะ ต่อไปเหมียวจะพยายามให้มากกว่านี้ ด่านอะไรเนี่ยโอ้ยด่านนี้ค่อนข้างยากพอสมควรค่ะเพราะว่ามีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ไม่รอดแน่เลยที่5แล้วด้วยโอ้ย แบบนี้นะคะไม่คุ้นเลยทีเดียวเชียว ฮึบไปเลยเหมียวสู้ๆพวกเราพวกเราพวกเราอุ้ยแย่แน่เหมียวเธอได้ที่4ที่5แล้วเนี่ย นั่นนะสิแต่ว่าเหมียวว่าบางทีเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะเฮ้อใครผ่าเหมียว
ฉันไม่ได้ผ่านะเหมียวซังฉันก็อยู่ข้างหลังเธอเนี่ยโอ้โหเธอนี่มันได้ที่โหลแล้วนี่ตอนนี้สลบเหมือดไปตรงนั้นแหละ
ตายแล้ว การเล่นเกมนี้นะคะบางทีเราอยู่ที่โหลเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งถอดใจค่ะเพราะว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะถ้ามีเหมียวซัง จะเกิดขึ้นได้ไหมเนี่ยนี่ไงเหมียวเธอได้ที่3แล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยตอนนี้นะคะเราได้ที่3ที่4ที่3ที่4นี่เก็บเลยเก็บของเก็บของแล้วจัดการปล่อยค่ะปล่อยเลยดีดี โอเคที่6อีกแล้วนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันเกมอะไรเนี่ยโอ้โหไปก่อนไปก่อน เร็วเหมียวเร็ว ที่5แล้วเนี่ยโอ้ยเหมียวสู้เขาสู้เขาเหมียวใกล้แล้ว เจ้านายจ๋าอุ้ยได้ที่2แล้วนะคะตอนนี้ อุ้ยตอนนี้นะคะเราโชคดีที่มีเกราะค่ะเกราะเราเนี่ยอาจจะป้องกันเราได้สักพักแต่ตอนนี้เนี่ยเกราะเราหายแล้ว ตายแน่เลย ใครทำเหมียว
ไม่มีใครทำเธอหรอกเหมียวเธอทำตัวเองทั้งนั้นแหละ
ต้องมีคนทำสิใครก็ไม่รู้ปล่อยเหมียวฉันก็โดนเหมือนกันเนี่ยเหมียวซังอุ้ย ได้ที่5นะคะ ตายแล้วอุ้ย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 แต่เขาโดนอะไรไม่รู้ได้ที่1เฉย ชัยโย และแล้ว ใครดูดอุ้ยและแล้วนะคะเหมียวซังของเราก็ได้ที่1ค่ะ ชัยโย ดีใจจังเลยดีใจด้วยนะเหมียวซัง
เหมียวซังเมื่อกี้ฉันใช้แม่เหล็กดูดเธอนะเนี่ยแม่เสียดายจริงๆเลย
โอ้ยและแล้วก็ได้ที่1จนได้นะคะเป็นเกมที่สนุกสนานพาเพลินมากๆเลยค่ะใครชื่นชอบเกมนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะวันนี้พี่ซีกับเหมียวซังต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บ ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะน้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะน่ารักสุดๆเลยเพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไงกดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะเอะเอะเอะดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้